วันนี้เราอยู่กันที่จำเริญบาร์สเต็กเตาถ่าน บอกเลยว่าที่นี่
สเต็กนุ่มมาก อันนี้สันคอหมูย่าง สเต็กสันคอหมู จะบอกว่าให้ลองชิมก่อนที่จะจิ้มอะไรนะคะ มันดีอยู่แล้ว
เป็นไงครับ
มันนุ่มมาก หอมถ่าน ดี อันนี้เราสั่งเป็นสเต็กหมูสันคอ
นี่ก็จะมาชามใหญ่ๆแบบนี้เลย
อีกเมนูหนึ่ง
อันนี้เรากินไปได้นิดนึงแล้วด้วยเนาะ
ใช่ เรากินไปมีขนมปังกระเทียมด้วย
แต่ว่าถ่ายไม่ทัน
ใช่
หิว
หิวค่ะ อืม
แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้เรากินไปแล้วเยอะแล้วนะคะ อันนี้หมูย่างจิ้มแจ่ว หมูนุ่มมาก แล้วก็จิ้มแจ่ว เนี่ย
อื้อหือน้ำจิ้มแจ่วดีมาก คิดถึงข้าวเหนียวร้อน
จิ้มแจ่วอร่อยมาก ดีมาก
ๆใช่แล้วก็ที่นี่จะเป็นย่างเตาถ่านทั้งหมดนะครับ
ย่างเตาถ่านย่างใหม่ๆนะคะสั่งถึงได้ย่างแล้วก็เอามาเสิร์ฟ
อร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศจะเป็นแบบ
อร่อย
นี่ครับบรรยากาศเป็นบ้านเก่านะครับ ที่ตลาดหม่อมเจ้าอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะมากินกันนะครับ